สวัสดีครับผม สำหรับ บริการของ Gelton Shipping ที่หลายคนยังไม่รู้ก็มีการย้ายบ้าน นำเข้าส่งออกแอฟริกาใต้ มาไทยหรือส่งสินค้าจากไทยไปแอฟริกาใต้ บริการย้ายบ้านแบบ door to door เลยครับ บริการย้ายบ้านระหว่างประเทศไทยและแอฟริกาใต้นั้นเป็นการดำเนินงานที่ต้องวางแผนอย่างรอบคอบจึงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญอย่างเรานะครับผม ขั้นตอนการย้ายบ้านระหว่างแอฟริกาแอฟริกาใต้มาไทยก็ท่านก็อาจจะ วางแผนและประเมินสิ่งของที่จะย้ายกลับ โดยท่านรวบรวม list รายการมาให้เราครับผม ทางขนาดกว้างยาวน้ำหนักหรือสินค้าคร่าวๆมีอะไรบ้าง แล้วทางเราก็จะ บริการเช็ค ค่านำเข้าจากแอฟริกาใต้มาไทยหรือไทยไปแอฟริกาใต้ครับผม เราประเมินราคาให้ท่าน ว่าสินค้าราคานี้ สินค้าที่ท่านต้องการย้ายบ้านเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ เราเสนอราคาให้ท่าน แล้วก็เมื่อท่านตัดสินใจนำเข้าหรือ มาไทยกับเราหรือส่งออกไปแอฟริกาใต้กับเราทางเราก็จะบริการไปรับสินค้าถึงที่โดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรอะไรเลยครับเรียกว่า door to door เลยครับ แล้วเมื่อสินค้าไปถึงปลายทางทางเราก็จะแจ้งท่าน ว่าสินค้าถึงแล้วให้ท่านรอรับสินค้าได้เลยครับ สรุปนะครับการย้ายบ้านระหว่างประเทศไทยและแอฟริกาใต้นั้นเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดและการวางแผนที่ดีการเลือกบริษัทขนส่งที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญนั้น อย่าง Gelton Shipping ก็ทำให้การดำเนินงานเป็นอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพนะครับส่วนขั้นตอนการติดต่อเราก็ทางนี้เลยครับ ทางแฟนเพจทาง อีเมลทาง ไลน์ Official เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับท่านที่ต้องการย้ายบ้านจากแอฟริกาใต้มาไทยหรือส่งสินค้าจากไทยไปแอฟริกาใต้ก็ติดต่อเราได้ที่ตามนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Gelton Shipping ทำคลิปแนะนำสินค้าต่อไปนะครับอันดับต่อไปเราจะแนะนำสินค้าจากแอฟริกาใต้มาไทยหรือไทย ส่งไปแอฟริกาใต้มีอะไรเหมาะสมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ